99.31 โดยในการให้บริการประชาชนก็ได้มีการทอดแบบสอบถามความพึงพอใจ ซึ่งเมื่อนำมาประเมินผลแล้ว ปรากฏว่าได้ร้อยละ 90.09 สำหรับงานด้านรังวัด มีปริมาณงานเกิดจำนวน 18 รายต่อคนต่อเดือน เฉลี่ยงานรังวัดแล้วเสร็จ 14 รายต่อคนต่อเดือน โดยฝ่ายรังวัดได้มีการประชุมเร่งรัดงานค้างอยู่เป็นประจำทุกเดือน ซึ่งส่งผลให้สามารถเร่งรัดงานด้านรังวัด ในภาพรวมได้ร้อยละ 59.53 ของงานค้างทั้งหมด และสามารถดำเนินการงานรังวัดได้แล้วเสร็จ เฉลี่ยต่อเดือน เมื่อเปรียบเทียบกับมาตรฐานร้อยละ 107.95 ในส่วนของงานด้านวิชาการที่ดิน การจัดการงานเรื่องร้องเรียน ร้องทุกข์ ก็สามารถดำเนินการเร่งรัดได้ 100% ของเรื่องร้องเรียน ร้องทุกข์ทั้งหมด นอกจากนี้ สำนักงานที่ดินจังหวัดตรังยังสามารถรายงานผลการปฏิบัติงานได้แล้วเสร็จภายในเวลาที่กำหนด และมีการจัดกิจกรรมเพื่อสร้างความสามัคคีในหน่วยงาน หรือการแสดงบทบาทความรับผิดชอบต่อสังคม อาทิเช่น กิจกรรมจังหวัดเคลื่อนที่ กิจกรรมครบรอบวันเกิดกรมที่ดิน กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรม 5 ส และกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา 5. การสนับสนุนงานนโยบายของกรมที่ดิน สำนักงานที่ดินจังหวัดตรังได้มีการพัฒนางานบริการให้สู่ความเป็นเลิศ เพื่อให้ได้รับการรับรองมาตรฐาน การให้บริการของศูนย์ราชการสะดวก GECC โดยกำหนดให้มีระบบขนส่งสาธารณะ ป้ายบอกทิศทาง มีการออกแบบที่คำนึงถึงผู้สูงอายุ ผู้พิการสตรีมีครรภ์ ทางลาดสำหรับรถเข็น มีติดป้ายเตือนให้ระมัดระวัง จัดให้มีแสงสว่างเพียงพอ มีจุดน้ำดื่มให้บริการ มีห้องน้ำที่สะอาด มีการจัดระบบบริการด้วยระบบคิว มีจุดคัดกรองผู้รับบริการ จุดประเมินความพึงพอใจ มีการกำหนดเขตปลอดบุหรี่ นอกจากนี้ยังมีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเข้าถึง Smart Lands Application กรมที่ดินตามช่องทางต่างๆและนอกจากนี้ยังมีการรับชำระเงินค่าธรรมเนียมต่างๆผ่านช่องทางธนาคาร เพื่อลดการใช้เงินสด มีการดำเนินการตามโครงการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนตามนโยบายรัฐบาลคทช โดยได้ดำเนินการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนตามนโยบายรัฐบาลในเขตพื้นที่ป่าสงวน และป่าชายเลนแล้วจำนวน 45 พื้นที่ 1,822 ราย 1,999 แปลง คิดเป็นเนื้อที่ทั้งหมด 9,279 ไร่ 3 งาน 8.1 ตารางวา จากผลการดำเนินการต่างๆ ดังกล่าวทั้งหมด ส่งผลให้สำนักงานที่ดินจังหวัดตรัง ได้รับผลการประเมินคะแนนรวม 4.7035 คะแนน อยู่ในระดับดีมาก ซึ่งสำนักงานที่ดินจังหวัดตรังได้มุ่งมั่นพัฒนาระบบการให้บริการอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของประชาชน ให้ได้รับความสะดวก รวดเร็ว และเกิดความประทับใจในการบริการต่อไป